เอาเรื่องร้อนกันเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวจะได้คุยต่อ คือพยายามจะติดต่อธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
ค่ะ
คุณธนาธรไม่พูด เพราะโพสต์แล้ว
เรื่องที่คุณทักษิณพูดพาดพิงถึงคุณธนาธร
ถูกต้องเพราะฉะนั้นคุณธนาธรเป็นใคร
คุณธนาธรใช้โพสต์ เป็นหัวหน้าคณะก้าวหน้า
ประธานคณะก้าวหน้า
ค่ะ
เลขาคณะก้าวหน้าคือใคร
คุณปิยบุตรแสงกนกกุล
โฆษกคณะก้าวหน้าคือใคร
คุณช่อพรรณิกา
ก็ต้องหาทางคุยเพราะเมื่อวานนี้ ออกมาปุ๊ดปัดเลย
ค่ะ
หลังจากได้เห็นข่าวคุณทักษิณให้สัมภาษณ์กับสื่อระหว่างอยู่อุดรธานีโดยอีกทีหนึ่งก็ได้น้อง
คือนักข่าวถามถึงบริบทการรัฐประหารปี 49 กับปี 57 มาจนถึงปัจจุบันที่มีการยุบพรรคการเมืองเพราะมีนโยบายแก้ไขมาตรา
อืม อืม
112 นักข่าวถามคุณทักษิณ
อืม
คุณทักษิณก็เลยตอบในประเด็นนี้แหละค่ะ บอกว่าเคยคุยกับคุณธนาธร
อืม
ประธานคณะก้าวหน้า บอกว่าผมเนี่ยเคยโดน 3 พรรคไปอยู่เมืองนอกตั้ง 17 ปี ขอให้เราช่วยกันทำงานให้บ้านเมืองเป็นหลัก อย่าไปพยายามรื้อโครงสร้างมากจนเกินไป
อืม
ถ้าเราแก้ปัญหาด้วยหลักการเอาบ้านเมืองให้อยู่ได้เนี่ยจะดีที่สุด คิดถึงสิ่งที่มีอยู่ สิ่งที่คนไทยเคารพนับถือ เป็นโครงสร้างสำคัญของสถาบันเราต้องจรรโลงอย่างเดียว
อืม อืม
ไม่ได้บอกว่าคุณธนาธรหรือพรรคก้าวไกลไม่จงรักภักดีนะ แต่ต้องมีวิธียึดหลักให้ถูกต้อง อย่าไปมุ่งหาเสียง บางจุดที่ไปโฆษณาบางทีมันอันตรายกว่าความตั้งใจที่จะทำ
อ่ะท่านผู้ชม ก็ต้องยอมรับในมุมประเด็นเรื่อง112เป็นประเด็นร้อนประเด็นหนึ่งในช่วงการหาเสียงเลือกตั้งปี66แต่มุมคุณธนาธรบอกเป็นเรื่องที่ถูกถามธนาธรเมื่อวานนี้โต้ทันทีน้องไบร์ท
ค่ะ
เป็นการเขียนข้อความใน Facebook ระบุข้อความ
คุณทักษิณรู้ดีที่สุดว่าเหตุผลที่ก้าวไกลกับเพื่อไทยไม่ได้ร่วมรัฐบาลกันมันไม่ได้เกี่ยวกับ112เลย
อืม
สิ่งที่คุณทักษิณกล่าวอาจจะทำให้คนทั่วไปเข้าใจได้ว่าผมเคยคุยกับคุณทักษิณเรื่องแก้112หรือมีความคิดรุนแรงเกี่ยวกับเรื่องนี้
อืม
ซึ่งในความเป็นจริงเราไม่เคยคุยตกลงอะไรกันเรื่องนี้เลยการพูดคลุมเครือแบบที่คุณทักษิณกล่าวเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งต่อพรรคก้าวไกลและพรรคประชาชน
อืม
เพื่อพยายามสร้างความเข้าใจในหมู่ประชาชนว่าเหตุที่ดีลร่วมรัฐบาลล่มเป็นเพราะว่าพรรคก้าวไกลไม่ยอมลดลาวาศอกเรื่อง 112 คุณธนาธรบอก112ไม่ใช่เงื่อนไขการร่วมรัฐบาลไม่ใช่ว่าก้าวไกลเสนอให้การแก้ไข112เป็นเงื่อนไขในการร่วมรัฐบาล
อืม อืม
และเมื่อถูกทักท้วงจากเพื่อไทยกับพรรคอื่นแล้วไม่ยอมถอย ในความเป็นจริงคุณธนาธรบอก112มันไม่เคยอยู่ในเงื่อนไขตั้งแต่แรกต่างหาก
อืม
ไม่มีอยู่ใน MOU ร่วมรัฐบาลที่เซ็นร่วมกันและเป็นที่รับรู้ต่อสาธารณะคุณทักษิณรู้ดีที่สุดไม่ใช่แกนนำก้าวไกลมุทะลุไม่มีวุฒิภาวะแต่มันมีเหตุผลอื่นที่จะไม่ร่วมกันแล้วใช้112เป็นข้ออ้างต่างหาก
อืม
ในทางกลับกัน คุณทักษิณเองน่าจะเป็นคนที่เข้าใจปัญหาโครงสร้างดีที่สุดแทนที่จะร่วมแก้ปัญหากลับเลือกเป็นส่วนหนึ่งของปัญหา ในฐานะผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกลเราไม่เคยโฆษณาหรือใช้เรื่อง112เป็นประเด็นหลักในการรณรงค์เพื่อคะแนนนิยมในการเลือกตั้งเราตอบหรือพูดเรื่อง112อย่างซื่อตรงเมื่อถูกสื่อมวลชนหรือประชาชนถามเท่านั้น แล้วก็ทิ้งท้ายบอกผมทราบดีการแก้ปัญหาโครงสร้างที่สั่งสมมาหลายสิบปีของประเทศไม่ใช่สิ่งที่จะลัดขั้นตอนได้แต่ต้องทำงานทางความคิดอย่างหนักและต่อเนื่องเพื่อให้สังคมเห็นชอบร่วมกันแก้ปัญหาอย่างค่อยเป็นค่อยไปถ้าไม่แก้ปัญหาโครงสร้างก็ปะผุประเทศไทยกันต่อไป
แล้วก็บอกว่า
ประเทศจะเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนมีแต่การให้คนในสังคมมีวุฒิภาวะพอกล้ายอมรับปัญหาเผชิญหน้ากับมันและค่อยๆพูดคุยหาทางออกร่วมกัน
อ้าว ผมก็เลยต้องติดต่อ โฆษก
คุณช่อพรรณิกา
ก็จะพูดแทนคุณ
ธนาธร
ธนาธรดูท่านี้คือมันก็มีมุม ถามว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการไปเวทีต่างๆแล้วถูกถามใช่ไหมใช่ด้วย แต่ถ้าจะบอกว่าไม่เคยชูเลยก็ไม่เชิง เพราะว่าเป็นหนึ่งในนโยบายที่อยู่ใน ยื่นกับกกต.
ค่ะ
เสนอแก้ไขมาตรา112ใช่ไหม อยู่นะอยู่ไหม
อยู่ใช่ไหม
ฮะ
แต่ว่าคุณธนาธรใช้คำว่าไม่เคยโฆษณาหรือใช้เรื่อง112เป็นประเด็นหลักเพื่อได้คะแนนนิยมมาก็เป็นไม่ว่าอาจจะอยู่ในนโยบายแต่ไม่เคยเอามาโฆษณาหรือเอามาชู
ท่านผู้ชมก็ช่วยค้นหน่อย จำได้ว่ามีไหม และตอนหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วไปลบออกไง
ใบจำได้ว่ามี ใช่ใบจำได้ว่ามี
เพราะเกรงว่าจะเกิดปัญหาเพราะตอนนั้นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าเข้าข่ายล้มล้าง แล้วก็ไปหยุดเคลื่อนไหวแล้วไปเอาออกไปจำได้ใช่ไหม
จำได้ค่ะ
เป็นหนึ่งนโยบายที่หายื่นกกต.ก็แปลว่าจะใช้หาเสียงไหม อันนี้ตรงไปตรงมา แต่ประเด็นเรื่องที่บอกว่าไม่เป็นเรื่อง MOU แต่ต้นจริง
มันไม่มีอยู่ใน MOU
เพราะตั้งแต่ประเด็นแรกเลยข่าวมันก็ออกมาบอกว่าประเด็นนั้นตั้งแต่เข้าไปคุยกันครั้งแรกก่อนจะจับมือมานั่งแถลง
ค่ะ
แหล่งข่าวบอกพรรคเพื่อไทยยืนยันว่าไม่ให้ใส่
112ลงไป
ใน MOU
ค่ะ
อันนั้นเนี่ยใช่
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีใน MOU จริงๆ
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
อันนี้ตรง อาจจะเรื่องนโยบาย อันนี้ต้องไปถือว่ายังไงหรือว่าจะคุณธนาใช้คำว่าไม่ได้เป็นประเด็นหลัก
ไม่เคยโฆษณาหรือเอาเรื่อง112มาเป็นประเด็นหลักในการรณรงค์หาเสียงให้ได้คะแนนนิยม
ขณะเดียวกัน ถามว่าประเด็นอะไรนะน้อง มีอะไรนี่เดี๋ยวดูไม่เคยอยู่ในเงื่อนไขแต่แรกต่างหากไม่มีใน MOU รัฐบาลที่เซ็นร่วมกันจริงฮะ คุณทักษิณรู้ดีที่สุด
ไม่ใช่ว่าแกนนำของก้าวไกลมุทะลุไม่มีวุฒิภาวะแต่มันมีเหตุผลอื่นที่จะไม่ร่วมกันและเอา112มาเป็นข้ออ้าง
อีกมุมหนึ่งนะ กับเพื่อไทยเนี่ยมันจบไปตั้งแต่ก่อนที่จะออก MOU คือไม่มีเรื่องแก้112ใน MOU ที่แถลงร่วมกันถูกไหม
ค่ะ
แต่ประเด็นกับสวเนี่ยเป็นเสียงเรียกร้อง
ให้ถอย
สวตั้งแต่ตอนเสนอคุณพิธาเข้าไปเนี่ยมีเสียงเรียกร้องถูกไหม ว่าจะเสนอแก้112เพื่อขอคำยืนยันว่าจะไม่ทำใช่ไหมให้ยืนยันออกมา
ค่ะ
หรือรู้สึกจะเป็นคุณชาดาหรือเปล่า
ของภูมิใจไทยพูดในสภาจำได้ช็อตนั้นคุณชาดาบอกว่าถ้าถอนออกไปเนี่ยภูมิใจไทยยกมือให้เลย แมนๆเลยบอกถ้า
ถ้าประกาศถอนไม่ทำแก้ไขแต่ต้อง112เนี่ย
ภูมิใจไทยจะยกมือให้เลย ใช่ไหมคะ
แต่ตอนนั้นมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นเนี่ย
ไม่ได้เกิดขึ้นก็คือก้าวไกลไม่ได้ถอยเพราะว่าแล้วคุณชัยธวัฒน์ก็มาพูดที่น่าจะที่เนี่ยค่ะบอกว่าที่ไม่ถอยเนี่ยเพราะคิดว่าถึงถอย ก็ไม่มาร่วมอยู่ดี
เป็นข้ออ้างเท่านั้นเอง
เป็นข้ออ้างก็จะคล้ายๆกับคุณธนาธรนะคะบอกว่ามันมีเหตุผลอื่นที่จะไม่ร่วมกันแต่เอา112เป็นข้ออ้าง
ขณะที่ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ย้อนไปฟังคุณทักษิณจุดเริ่มต้นทำไมถึงพูดเรื่องนี้ฟังดูกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวจะได้คุยต่อ
คดี 112 เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ พรรคร่วมรัฐบาลให้สัตยาบันกันไว้ว่าเราจะ เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เราจะไม่แตะเรื่อง 112 แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัว 112 ปัญหามันอยู่ที่การบังคับใช้กฎหมายผมก็เป็นเหยื่อรายหนึ่งกรรมการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยจุดมันอย่างนี้สมมุติว่า คนที่รับคดีครั้งแรก บอกว่าเดี๋ยวก็จะหาว่าไม่จงรักภักดีฟ้องไปก่อนทั้งหลักฐานไม่มี คนที่สองไม่ฟ้องเดี๋ยวโดนอีกก็ฟ้องมา โดยที่ไม่ได้ดู ความถูกต้องของหลักพยานหลักฐาน เลยทำให้จริงๆแล้วเนี่ยการจงรักภักดีในลักษณะนี้ไม่ถูกต้องการจงรักภักดีที่ถูกต้องเนี่ยคือการรักษากฎหมายที่เกิดความเป็นธรรม
อะไรทำให้ข้อหาไม่จงรักภักดีใช้ได้ผลเสมอในทางการเมืองไทย
ก็การเมืองไงฮะก็ดูที่ผมเนี่ย โดนหนักที่สุดทั้งที่เป็นคนที่ ถวายงานที่สุด แต่ด้วยความหมั่นไส้เรื่องธรรมดา ผมก็เคยคุยคุณธนาธร บอกว่าผมก็โดน3 พรรค แล้วไปอยู่เมืองนอกตั้ง17 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงเนี่ยขอให้เราช่วยกันทำงานให้บ้านเมืองเป็นหลักอย่าไปพยายามลื้อโครงสร้างจนมากเกินไปถ้าเราแก้ปัญหาด้วยหลักการและเอาบ้านเมืองให้อยู่ได้เนี่ยมันจะดีที่สุดแต่ไปคิดถึงว่าสิ่งที่มีอยู่สิ่งที่ประชาชนคนไทยเคารพนับถือ ซึ่งเป็นโครงสร้างสำคัญของสถาบันเนี่ยเราต้องจรรโลง อย่างเดียว ผมไม่ได้บอกว่าคุณธนาธรหรือพรรคก้าวไกลจะไม่จงรักภักดีแต่ว่า ต้อง มีวิธีการที่ ยึดหลักให้ถูกต้องนะฮะยึดหลักเรื่องของความถูกต้องของบ้านเมืองไปแล้วอย่าไปมุ่งหาเสียงบางทีจุดโฆษณาเนี่ยมันอันตราย กว่าจุดที่ความตั้งใจจะทำ
ปัญหาเรื่องนี้วิธีการที่จะทำแล้วไม่ไปแตะโครงสร้างทำให้เกิดปัญหามันต้องทำยังไง
ก็ทำตามหลักการของกฎหมายกฎหมายไม่ดีก็ต้องแก้ไขกฎหมายเป็นทีละ step ไม่ใช่อยู่ๆกฎหมายไม่ดี ก็จะบอกว่าต้องไม่ทำเลยไม่ได้กฎหมายมันมีอยู่ก็ต้องเคารพไป
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม ก็คือพูดถึงตัวเองก่อน เพราะคุณทักษิณเนี่ยโดนอยู่นะ
บอกว่าตัวเองเนี่ยแหละเป็นเหยื่อค่ะ
แล้วก็ระบุว่าปัญหาอยู่ที่การบังคับใช้กฎหมาย
คุณทักษิณเป็นเหยื่อของการบังคับใช้กฎหมายคนที่รับคดีครั้งแรกบอกว่าเดี๋ยวจะหาว่าไม่จงรักภักดีก็ฟ้องไปก่อนทั้งที่หลักฐานไม่มีคนที่สองถ้าไม่ฟ้องเอาเดี๋ยวโดนอีกก็เลยฟ้องมาโดยที่ไม่ได้ดูความถูกต้องของพยานหลักฐานทำให้การจงรักภักดีในลักษณะนี้ไม่ถูกต้องการจงรักภักดีที่ถูกต้องคือการรักษากฎหมายที่เกิดความเป็นธรรมดังนั้นนี่คือสิ่งที่ต้องแก้แต่ก็ไม่ง่ายต้องใช้เวลาแต่ต้องแก้แน่
อ่ะนี่เป็นประเด็นซึ่งทำให้เกิดการโต้ตอบกันเมื่อคืนที่ผ่านมาอย่างที่บอกไปเนี่ยท่านผู้ชมเรียกว่าอย่างนั้นได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
อ่ะ เราก็ตามดูกัน นอกเหนือจากนั้นอาที่ไปพาดพิง เรื่องป้าย ใช้สองคนนะเมื่อวานนี้คุณกาย
อ๋อ ณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์
ณัฐชาบุญชัยสวัสดิ์ท่านผู้ชมฮะสสกทบพรรคประชาชนบอกว่ายังไงน้องเอาคร่าวๆ
คือบอกว่าคุณทิมกับคุณเท้งหน้าไม่เหมือนกันอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ที่ต้องเป็นอย่างนั้นน่ะพรรคประชาชนเป็นพรรคสถาบันไงไม่ได้สืบทอดกันทางสายเลือดก็ประมาณว่าคุณทักษิณบอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งกับคุณทักษิณหน้าเหมือนกันเลยใช้รูปคุณอุ๊งอิ๊งรูปเดียวได้ใช่ไหมคะก็พรรคประชาชนไม่ได้สืบทอดทางสายเลือดไงคุณทิมกับคุณเท้งก็หน้าไม่เหมือนกันไง
ใครจะทำแบบครอบครัวก็อีกเรื่อง
อีกเรื่องหนึ่ง
แล้วยังไง
อีกแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งพูดเรื่องความเท่าเทียมค่ะ
ความเท่าเทียมที่คุณทักษิณพูดเรื่องความเท่าเทียมว่าไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
คุณกายว่ายังไง
พรรคประชาชนน่ะดันเรื่องความเท่าเทียมในทุกๆด้านรวมถึงการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมของผู้ต้องขังด้วย
ก็จริงอีกอ่ะ
ต้องเท่าเทียมทุกด้านค่ะ
เวทีหาเสียงไปนานห่างหายเวทีปราศัยไปนานขึ้นเวทีครั้งแรกก็เป็นการทักทายพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงให้หายคิดถึงก็เท่านั้นเองภาพการหาเสียงครั้งแรกในรอบหลายสิบปีนะด้วยสถานการณ์ด้วยอายุด้วยอะไรต่างๆก็อาจจะลดน้อยถอยลงไปเพราะว่าวันนี้คนอุดรธานีเองเนี่ยก็ยังงงๆอยู่ว่ามาหาเสียงให้กับคนอุดรแล้วหลังจากลงจากการปราศัยเนี่ยยังไม่ทราบว่าคนอุดรจะได้อะไรเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นเราเป็นพรรคการเมืองเราเป็นสถาบันทางการเมืองครับเราก็มีทำงานกันเป็นทีมอดีตหัวหน้าพรรคหรือหัวหน้าพรรคคนปัจจุบันก็แน่นอนก็ต้องสลับสับเปลี่ยนกันเพราะเราลงในนามพรรคประชาชนเราก็มีหัวหน้าพรรคขึ้นป้ายเป็นธรรมดาปกติเพราะนี่คือสถาบันทางการเมืองส่วน จะบริหารจัดการแบบสถาบันทางครอบครัวก็อีกเรื่องหนึ่งก็ต้องหน้าเหมือนใครเราไม่สามารถสืบทอดกันได้ทางสายเลือดหรือหน้าตาคล้ายกันแบบนั้นได้เพราะเราไม่ใช่คนในครอบครัวเดียวกันแต่เราเป็นคนหลากหลาย จากแวดวงหลากหลายครอบครัวหลากหลายพื้นที่มารวมกลุ่มกันเพื่อทำกิจกรรมทางการเมืองเพื่อขับเคลื่อน นโยบายแนวคิดวิสัยทัศน์ให้พัฒนาประเทศเราเป็นสถาบันทางการเมืองที่มีคนหลากหลายมิติ
อ้าวนี่ไง สวนนะ <laughs> ก็จะให้เราเหมือนได้ยังไงเพราะเรามีความหลากหลายไม่ได้สืบทอดกันทางสายเลือดนี่
หน้าตาถึงจะได้คล้ายกันแบบนั้น
ไอ้เรื่องความเท่าเทียมแกว่ายังไง
เรื่องความเท่าเทียม
ดูรายละเอียดสักหน่อย
ดูรายละเอียดหน่อยค่ะบอกว่าเราไม่ได้เน้นเรื่องด้านใดด้านหนึ่งเรื่องความเท่าเทียมเนี่ยค่ะเราสนับสนุนให้เกิดความเท่าเทียมในทุกๆด้านรวมไปถึงการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมด้วยให้ทุกฝ่ายมีโอกาสเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมแบบเท่าเทียมกันไม่ใช่ปฏิบัติกับคนหนึ่งครอบครัวหนึ่งแบบหนึ่งแล้วปฏิบัติกับอีกกลุ่มคนหนึ่งอีกแบบหนึ่ง
ไอ้ท่อนนี้ไม่อ๋อตะกี้เปิดฟังไปใช่ไหม
รวมถึง
คุณทักษิณจะพูดถึงความเท่าเทียมแบบเพื่อแบบพรรคประชาชนคือทุกคนเท่ากัน
เห
ฐานะเท่ากัน
มือนพ่อเท่ากับลูก
พ่อลูกเท่ากันมันเป็นไปไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ความเท่าเทียมแบบของเพื่อไทยก็คือให้ทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมกัน
เท่าเทียมทางโอกาส
มีโอกาสทางเศรษฐกิจมีโอกาสทาง1 2 3ใช่ไหม
ค่ะ
คุณกายว่ายังไงนะ
บอกประชาชนน่ะพรรคประชาชนน่ะสนับสนุนความเท่าเทียมทุกด้านรวมไปถึงการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมด้วยให้ทุกฝ่ายเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมแบบเท่าเทียมกันไม่ใช่ปฏิบัติกับคนคนหนึ่งครอบครัวหนึ่งแบบหนึ่งแล้วปฏิบัติกับอีกกลุ่มหนึ่งเป็นอีกแบบหนึ่ง
อันนี้เรียกว่าไม่เท่าเทียม
รวมถึงการสิทธิ์ในการเข้ารักษาพยาบาลสิทธิ์ของผู้ต้องขังด้วยเราพยายามทำความเท่าเทียมในทุกมุมอย่าไปมองว่าเราทำมุมเดียวเราทำครบทุกมิติขอให้ท่านมองรอบด้านสักนิดหนึ่ง
นี่ท่านผู้ชม นี่ก็หมายถึงความเท่าเทียมทางโอกาสที่จะได้รับการรักษาถ้าเป็นนักโทษ อย่างนั้นใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
คุณกายกำมลบอกอย่างนั้นถูกไหม ดูกันต่ออีก คุณปิยบุตรเมื่อคืนโพสต์ออกมาท่านผู้ชม ปิยบุตรแสงกนกกุล
ระบุว่านักการเมืองไทยขยันแสดงจุดยืนไม่แตะมาตรา 112 อยู่บ่อยครั้งเรียกได้ว่าท่องกัน 3 เวลาหลังอาหาร คิดว่าพวกเขาต้องการบอกประชาชนหรือครับ ผมคิดว่าไม่
ฮะ
บอกนักการเมืองไทยขยันแสดงจุดยืนว่าไม่แตะมาตรา 112 บ่อยครั้งเรียกได้ว่าท่องกัน 3 เวลาหลังอาหาร คิดว่าพวกเขาต้องการบอกประชาชนหรือครับ ผมคิดว่าไม่
คือที่เขาพูดกันก็เป็นเพราะว่ามีคนถามไหม หรืออยู่ดีก็พูดก็อยู่ดีก็พูดเหมือนกันบางที อาจต้องไม่แตะย้ำจุดยืนเลย ใช่ไหม แล้วก็รวมถึงเรื่องอะไรนะนิรโทษ112ก็จะไม่แตะเลย
ค่ะ
นิรโทษได้แต่ห้ามมายุ่งเกี่ยวกับผู้กระทำผิดในมาตรา112คุณปิยบุตรตั้งคำถามว่าขยันแสดงจุดยืน นี่